ก็เป็นจุดนะบูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ เป็นเบี้ยแก้วัดนายโรงนะครับ ทุกคนนะรุ่น3อยู่ทางด้านนี้นะครับผมนะใครที่สนใจก็ ลองติดต่อที่เพจวัดดูนะครับ ลองพิมพ์ คำว่าวัดนายโรงดูนะเผื่อเจอนะเบอร์ติดต่อนี่ก็ นี่สถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดบูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับนี่ ก็จะมีเบี้ยแก้นะครับราคา 10,000 บาทนี่องค์ใหญ่นะครับ แล้วก็แบบนี้นะ 3,000 ก็องค์เล็กลงมาก็ 2,000 นะครับ ก็มี 1,400 นะครับ 1,400 อันนี้ 800 นะองค์เล็กสุด
ฮะ 1,500นะคะ
อ๋อ 1,500 ใช่ไหม
ค่ะ
1,500 นะครับ รูปเหมือนนี้เป็นหลวงปู่รอดใช่ไหมครับพี่อ๋อหลวงปู่รอด
ใช่ค่ะรูปแบบนี้ค่ะ
เท่าไหร่ครับองค์ดำๆเนาะ
อันนี้ถ้าไม่มีกรอบก็คือ900นะคะถ้ามีกรอบถ้าใส่กรอบนี่ก็คือ1,000
ครับ อ๋อ อืม ก็เป็นล็อกเก็ตของ หลวงปู่รอดก็มีนะครับ อันนี้รูปเหมือนนะพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
400นะครับอันนี้พร้อมเลี่ยมเลยพร้อมเลี่ยมนี่300นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
อืมไม่ทราบเหมือนกันเขาเรียกกัน
ทองแดงวะน่าจะทองแดง
<laughs>
200นะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็200เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดทั้งหมดอะนะคะ
อ๋อ ครับ ด้านในนั้นเป็นรุ่นเก่าๆอะครับพี่หรือว่า
อ๋ออันนี้เป็นพระบูชาค่ะของหลวงปู่อันนี้ก็คือเหมือนกันข้างนอก
อ๋อพระบูชา เหมือนกันอ๋อเหมือนกันข้างนอกนี้โอเค
กัน
อืมมีเบี้ยแก้นะทุกคน นะครับ รูปเหมือนหลวงปู่รอดด้วย ทางวัดมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
เออที่ ในไลน์ในเพจของวัดน่ะมีอยู่นะคะ
อ๋อในเพจของวัดมีอยู่
มีค่ะมีค่ะ
ติดต่อที่เพจของวัดได้นะครับ
ใช่
นี่นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อที่เพจวัดได้นะครับนี่องค์ใหญ่ 10,000นะทุกคน นะครับ นี่ 3,000 นี่ 2,000 นี่ 1,500นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดนายโรงนะทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาดูนะครับ วัตถุมงคลของวัดนายโรงกันนะครับ ผมก็อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ผมก็สร้างใน สมัยรัชกาลที่ 4 นะผู้สร้างก็คือนายกลับนะครับผม นะครับนายกลับนะครับ อาชีพเป็น นายโรงละครนะครับ มีฐานะร่ำรวยจากการทำอาชีพเล่นละครครั้งแรกได้ ตั้งชื่อว่าวัดละครธรรมนะครับ แต่ภายหลังนะทราบชื่อว่า ชื่อไปพ้องกับนะ วัดอีกแห่งหนึ่งในย่านพานนกนะจึงได้เปลี่ยนเป็นวัด นายโรงนะครับ ต่อมาในรัชกาลที่ ต่อมาเนี่ย รัชกาลที่ 4 นะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะพระราชทานชื่อใหม่ว่า วัด สมัชผลนะครับผมนะสมัชผลอ่านผิดขออภัยนะแต่ประชาชนยังเรียกยังนิยมเรียกชื่อเดิมว่าวัด ในโรงนะครับผมติดปากมาจนถึงปัจจุบันนะ ในพระอุโบสถมี ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับนะเรื่อง ทศชาติชาดกนะครับผมนะด้านหลัง พระประธานบรรยายเรื่องนรกสวรรค์ด้านหน้าเล่าเรื่องมารผจญนะครับ ลายปูนปั้นนะ ที่ซุ้มหน้าหน้าต่างนะมีรูปมงกุฎอยู่ กลางลายนะครับผม ส่วนที่วิหารมีซุ้มหน้าต่างเป็นลายปูนปั้นนะครับผมรูป รัดเกล้านะครับหรือ กระบังหน้าอยู่กลางลายนะครับ เป็นทำนองเพศชายเพศหญิงนะอันนี้ก็คือ ประวัติของวัดนายโรงนะทุกคน นี่ก็เป็น รูปบทนะรูปบทเก่านะครับนี่ อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นพระพุทธเจดีย์นะสารีริกธาตุนะครับ ของทางวัดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับผม นี่นะครับเป็นพระบรมสารีนะครับ ด้านหลังนี้เป็นคลองนะทุกคน ด้านหลังตรงนี้ นี่นะครับ นี่ ด้านหลังนี้เป็นคลอง มีเรือแล่นผ่านไปมาด้วยนะครับ อันนี้เป็น หลวงปู่รอดนะครับ ทุกคนพระอาจารย์เบี้ยแก้นะครับ นี่ เป็นรูปเหมือนนะหลวงปู่รอดนะครับ ทุกคน วัดสงบร่มเย็นดีนะครับ ทุกคนนะใครที่มาที่วัดนี้นะครับ ผมก็ มากราบไหว้หลวงปู่รอดได้นะครับ แล้วก็มาชมวัตถุมงคลเบี้ยแก้ นะครับ ของทางวัดได้นะครับ ผม วัดสงบร่มเย็นมากเลยนะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ บรรยากาศนะทุกคน ผมก็มาครั้งแรกเนาะ นะครับ นี่เป็นตัวโบสถ์เก่านะครับ เหมือนจะปิดนะ เข้าไม่ได้นะครับ ด้านนี้เป็นพระพุทธธรรมจักรองค์ที่115ก็ได้พาทุกคนนะมาวัดนายโรงกันนะครับ ผมมาชมเบี้ยแก้นะของหลวงปู่รอดนะครับ ผมนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กันนะครับ จะพาไปวัดไหนอีกก็ ฝากติดตามกันได้ด้วยนะครับ ผมนะสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบวัดในโรงนะทุกคน สงบเงียบนะ ร่มเย็นมาก